สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ชวนรถกับข้าวนะครับ เหมือนเดิมเลยนะวันนี้เมื่อวานนี้ก็เป็นวันหยุดนะ เดี๋ยวผมจะมีคลิปวันหยุดให้ด้วยครับว่าวันหยุดผม ได้ทำอะไรบ้างหรือเปล่านะครับวันหยุดก็ส่วนมากก็จะพักผ่อนนะครับส่วนมากแม่งก็ทุกวันนี้ก็เหนื่อยเหลือเกินนะครับเพราะว่าตื่นแต่เช้ามืดนะฮะ วันนี้ผมเห็นมาหลายวันละแต่บันสาขาผมเนี่ยจะไม่มีนะครับ อันนี้เป็นของพรีเมียมของ ร้านเลข7อีกแล้วครับ เป็นของพรีเมียมเลยตัวนี้เป็นของพรีเมียมนะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ นี่ นะครับ เป็นตัวนี้นะครับผม เป็น ให้ดูนะครับ นี่สปาเกตตี้นะครับ เส้นหมึกดำนะครับ ผมเห็นไหมนี่ดูใกล้ๆครับ นะครับ เดี๋ยวไปคลุกเคล้ากินกันดีกว่านะครับ นี่ครับเริ่มคลุกเคล้า สปาผมอ่านชื่อเหมือนไม่ครบป่ะสปาเกตตี้กุ้งเส้นหมึกดำอะไรนี่เลยครับ เห็นไหม ราดเข้าไปครับเห็นไหมราดเข้าไปนะครับผม โอ้โหแล้วน้ำมันหอมนะไหนขอชิมน้ำหน่อยชิมน้ำหน่อย ครีมซอส โอ้รสชาติเข้มข้นนะครับหอมหอมมากหอม หอมเนยหอมอะไรนะเขาเรียกอะไรชีสนะครับผม มานะครับ นี่นะครับคลุกเคล้าเส้นหน่อยนี่มันต้องคลุกเคล้านะครับ เส้นหมึกดำเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่เส้นหมึกดำอุ้ยน่ากินว่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนทางก่อนนะครับถนัดทางนี้ อุ้ยเส้นลองเลยแล้วกัน โอ้ยอร่อยหอม หอมเนยหอมอะไรครับเต็มเลยชีสเชิดเนยเต็มเลยลองกุ้งลองกุ้ง อร่อยเลย จะอร่อยมาก ย้ำอีกสักคำ ชอบเส้นนะครับ หนึบหนับหนึบหนับ <laughs> กุ้งดีมากครับยังกรอบอยู่เลย สุดยอดครับคำสุดท้ายเอาให้หมดนะครับเอาให้หมด มา เอาเส้นให้หมด นี่ อร่อยครับผม